ดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะวันนี้จะมาลงหวยลาวพัฒนาให้นะคะ เมื่อคืนนี่ออกวันที่9ค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาต่อวันที่11ที่9กันยามาต่อวันที่11กันยายนค่ะพี่น้อง มันออกตัวไหนมาดูกัน คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ มาดูแนวทางกันต่อวันที่11กันยาต่อพี่น้อง9เนาะเด่นที่7กับ8 3ตัวตัวเราก็ไม่มามันมา7337มันไม่เข้ามันมาเข้าตัวนี้339แต่ว่าเข้าเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเด่นจ้ะ เข้า37แต่มันเป็นตัวกลับพี่น้องเลขเรามันต้องกลับด้วยพี่น้องเด้อขั้นสิกลับให้พ่อมันก็จะหลายพี่น้องให้เลือกเอาชอบตัวไหนแล้วก็ไปกลับเอาค่ะ ตัวนี้ก็37ค่ะ คนละสูตรแต่มันมาตรงกันเราก็เลือกเอาที่สูตรที่มันตรงกันแล้วเอาไปกลับเอาค่ะพี่น้อง หลักฐานวันที่9เราแล้วที่เรามาต่อวันที่ 11โอ้หนากระดาษเขาอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยคันจะเอาหนาเก่ามันก็เป็นตัวเบิง เอาหนาเก่าบ่เอาตัวนี้ได้อยู่เนาะหนาเก่าเนาะ ได้อยู่ตัวนี้ ขอหน้านี้หน้านี้ ลาวพัฒนานี่พอได้อยู่ดอกพี่น้อง ลงซื้ออ่ะ กาสีนี่เขาเอาเส้นแดงขีดเอา ลาวพัฒนา โอ้ม่วนบดคือกันเว้ย11กย67เด่น6กับ7เด้อ7กับ6 6กับ7นั่นแหละ2ตัว บนบวกล่างเหมือนเดิม70 71 60 61อ่ะ3ตัว สามตัวโต๊ด 701 712 601 612 611 612เลขสามตัวหกหางเด้อ อันนี้สี่หาง เด่นไปที่ 70 60เด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านไปก่อนนะ ตัวนี้มันต้องแต้มสีเด้ บ่แต้มบ่ได้เด้นี่พี่น้อง ลงขีดสิมันขีดอีหยังแน่ก็สิว่าอยู่เนาะ มีแต่แนวขีดเลย ส่วนมากตัวขีดให้จะมาเด้อพี่น้องเด้อ คำปิ่นกับไต่ตองเบิ่งแล้ว ตัวไหนควรมาไม่ควรมา เด่นมันก็มาสองตัวเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิดโลด เด่นมาสองตัวเหมือนเดิมเด้อ ให้เลือกเอาเด้อ ตัวใดก็ได้ เท่านี้แหละพี่น้อง สี่หาง สองตัวกับสามตัวดินี่ แคปหน้าจอเอาค่ะ สูตรที่เข้า3773เด้อ ตัวนี้สูตรที่เข้า3773ที่11เด้อพี่น้อง ที่11นะคะ ลาวพัฒนาที่11ลายมือไม่สวยแต่หวยมันเข้าก็เอาแล้วพี่น้องไม่เป็นไรหรอก ขอให้หวยมันเข้ามันก็ได้เงินก็รวยเหมือนกันแหละ แคปหน้าจอเลยค่ะ ให้3ตัวด้วย6หาง2ตัว4หางสูตรที่เข้า73หรือ37นี่แหละ จือวันที่เอาเด้อพี่น้อง จบคลิปไปแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ช่องน้อยๆขอฝากด้วยค่ะ